ครับปุ่ม ในส่วนของปุ่มคีย์บอร์ดด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี ก็คือเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มคีย์หลักก็คือจะเป็น เอฟ หนึ่ง ถึง หก ก็จะมีเพิ่มในส่วนของปุ่มโหมด ปุ่มโหมดเนี่ยพอเรากดปุ๊บนะครับ โหมดเขาจะเปลี่ยนอยู่ที่ สาม โหมด เพราะว่าเราตอนนี้เราล็อกไว้ที่ สาม โหมดก็มีมี rhythm นะครับ มี manual แล้วก็ auto แนะนำให้ใช้ที่โหมด auto นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ที่โหมด auto เนี่ย report เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ report สำหรับโหมด auto นะครับ ก็จะมีสรุปผล มีสรุปผล มีกราฟ มีข้อมูลการตั้งค่าต่างโชว์ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นปุ่มคีย์สำหรับ ปุ่มปริ้นนะครับ ปุ่ม อันนี้ปุ่มปริ้นพอเรากดปริ้นปุ๊บก็จะขึ้นโชว์ นับถอยหลังอีกสิบวินาทีครับ โอเค พอละ